ทันข่าวภาคค่ำกีฬาฟุตบอลไทย by National Style ประจำวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยเฉพาะครั้งฟุตบอลไทยครับ เรามาดูข่าวฟุตบอลไทยในช่วงของเย็นวันนี้กันดีกว่าครับ ว่าจะมีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างฟุตบอลไทยช่วงเย็นวันนี้ ชาติไหนจะเป็นรายต่อไป สิบสี่ โค้ชต่างชาติทีมชาติไทย เยอรมันสไตล์ถูกใช้บ่อยที่สุดนะ โดยอดีตจนสู่ปัจจุบันนะผมฟุตบอลทีมชาติไทยของเรานั้นเคยใช้บริการทั้งโค้ชชาวไทยและก็ต่างชาติมานับไม่ถ้วน แต่สำหรับทางกุนซือต่างชาติแล้วมีใครกันบ้างไปดูข้อมูลกันได้เลย เริ่มจากปี สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด ถึงปี สองพันห้าร้อยสิบแปด นะฮะ ทางกินเทอร์กรอมจากทางเยอรมัน ปี สองพันห้าร้อยสิบเก้า ถึงปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด แพทเทอร์ชนิเกอร์จากทางเยอรมัน ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ถึงปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ แวนเนอร์ บิ๊กเคลเฮาส์จากทางเยอรมัน ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด ถึงปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า บัคฮาชซีเซอร์จากทางเยอรมัน ปี สองพันห้าร้อยสามสิบสอง ถึงปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด คาร์ลอส โรเบโต คาร์บันโย จากทางบราซิล ปี สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ ถึงปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ปีเตอร์ สตูเป้ จากทางเยอรมัน ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ เป็นเดนมาร์คาเมอร์ จากทางเยอรมัน ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ก็จะเป็นปีเตอร์วิช จากอังกฤษ ปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด เป็นซิกกี้เฮล จากเยอรมัน ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ถึงปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง เป็นปีเตอร์บริช จากทางอังกฤษ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ถึงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เป็นไบรอัน ล็อบสัน จากอังกฤษ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ถึงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เป็นวิลฟรีดเซเฟอร์ จากทางเยอรมัน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เป็นมิรวัน ปรายวัฒน์ จากทางเซอร์เบีย ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นเซนเซอากิระ นิชิโนะ ซึ่งอดีตกุนซือทีมชาติไทยมาจากประเทศไหนกันบ้างนั้น ก็จะมีเยอรมัน แปด ราย อังกฤษ สาม ราย บราซิล หนึ่ง ราย เซอร์เบีย หนึ่ง ราย และก็ญี่ปุ่นอีก หนึ่ง รายครับนะนะผมเป็นว่างานนี้เยอรมันสไตล์นะฮะ ไม่แน่ว่าครั้งนี้อาจจะเป็นสเปน หรือว่าเยอรมันก็เป็นนั่นครับ ก็ต้องรอดูกันต่อไปว่าจะเป็นเช่นไร ก็ฝากติดแฮชแท็กเชียร์ไทยเชียร์ไม่เลิกเชียร์ทีมชาติไทยชุดใหญ่กันด้วยครับ เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ ตอบแทนด้วยชัยชนะ มินแต่ขอบคุณฟิกคาเดติให้ลงสนามทั้งที่ร่วมทีมได้แค่ สาม วันเท่านั้น โดยคิมมินแต่ปราการหลังดาโกย่าแกรมปัสสุดปลาบปลื้มนะฮะขอบคุณมาซิโมฟิกคาเดติที่ให้โอกาสในการลงเล่นแม้จะเพิ่งเข้ามาร่วมทีมได้เพียงแค่ สาม วันเท่านั้น โดยมินแต่เนี่ยทำประตูใช้กับทีม เปิดรังเหย้าโตโยต้าสเตเดียม เอาชนะชนันเบมาเล่เป็นต่อศูนย์ในศึกฟุตบอลเจลีกหนึ่ง สองพันยี่สิบเอ็ด เมื่อวันอาทิตย์ที่ สิบห้า สิงหาคมที่ผ่านมา โดยมินแตได้กล่าวมาว่าผมเนี่ยอยากจะขอบคุณโค้ชมาซิโมฟิคคาเดติผมเข้าร่วมทีมได้เพียงแค่สามวันแต่เขาเชื่อใจผมและเลือกผมลงสนามดังนั้นผมอยากจะบอกว่าขอบคุณครับ ก่อนเกมผมนั้นรู้สึกประหม่าเล็กน้อยผมไม่มีความคุ้นเคยกับการเล่นฟุตบอลที่นาโกย่าดังนั้นผมจึงกังวลอย่างไรก็ตามผมสามารถเล่นได้ดีในขณะที่พูดคุยกับทางโยชิดะยูทากะโยเนะ ทาคุจิโมโตะ อินางากิโชและก็ชินชิโนสุเกะนาคาทานิขอบคุณทุกคนที่ช่วยบอกถึงข้อผิดพลาดแม้เพียงเล็กน้อยก็ตามโดยประการหลังชาวเกาหลีใต้คนนี้ยังกล่าวต่อไปว่าผมไม่สามารถทำประตูได้ในทั้งสองเกมตั้งแต่ผมกลับมาที่ญี่ปุ่น ดังนั้นเกมนี้ผมจึงกระตือรือร้นที่จะแสดงความสามารถของผมและคิดว่าโตโยต้านั้นเป็นสนามดีที่สุดในญี่ปุ่นผมคิดว่าผมสามารถสู้จนจบได้เพราะมีแฟนบอลหลายคนมาเชียร์พวกเราในครั้งนี้ เป็นว่างานนี้นะผมต้องรอดูกันต่อไปกันละกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ กุนซือชุนบุกได้เผยเหตุไร้ชื่อศศลักษณ์ในเกมเฉือน เอฟ ซี โซล โดยคิมซังซิกนะฮะกุนซือของทางชุนบุกฮุนไดมอเตอร์แจ้งเหตุไร้ชื่อเจ้าพีศศลักษณ์ไหประโคนดาวรับทีมชาติไทยในเกมเปิดบ้านเอาชนะ เอฟ ซี โซลไป สามต่อสอง เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาโดยสื่อเกาหลีอย่างทาง สปอร์ตนิวส์ ดอท ซี โอ ดอท เค อาร์ นะฮะได้สอบถามไปยังคิมซังซิกกุนซือชุนบุกฮุนไดมอเตอร์ถึงการที่ไม่มีชื่อของศศลักษณ์ไหประโคนในเกมเปิดบ้านเอาชนะ เอฟ ซี โซลไป สามต่อสอง โดยที่สองนัดก่อนแนวรับทีมชาติไทยได้มีชื่ออยู่ในทีมทั้งสองเกมโดยโค้ชคิมได้กล่าวมาว่ามันไม่ง่ายเลยนะที่จะปรับตัวให้เข้ากับทางเกาหลีใต้หลังจากมาเกาหลีเขากำลังฝึกซ้อมอย่างหนักโดยปาร์คจินซองทำได้ดีและซอยซอยก็กลับมาจากอาการบาดเจ็บแล้วทำให้เขานั้นหลุดเป็นผู้เล่นตัวจริงในเกมกับทาง เอฟ ซี โซลโดยคิมซังซิกยังระบุต่อไปว่าบรรยากาศในการฝึกซ้อมนั้นดีขึ้นเรื่อยๆนะหลังการมาของศศลักษณ์การได้ดูนักกีฬาตัวเล็กๆมาประเทศอื่นและเล่นหนักกับรูปร่างที่เพรียวดูเหมือนว่าจะมีผลทำให้บรรยากาศการฝึกซ้อมของทีมนั้นสูงขึ้น ผมคิดว่าเขาคนนี้เป็นผู้เล่นที่จะช่วยเราได้มากเลยนะถ้ามีโอกาสผมจะใช้งานเขาอย่างเหมาะสม นะนะผมเป็นว่างานนี้นี่ก็เป็นเหตุผลนะฮะที่คิมซังซิกบอกว่าศศลักษณ์ไหประโคนไม่มีชื่อในเกมนัดเมื่อวานนี้ เรามาดูข่าวต่อมากันที่กันครับ เนวทิติพันธ์เปิดใจหลังซบทรูแบงคอกปลื้มได้ร่วมงานกับโค้ชแบนอีกครั้ง โดยทางทรูแบงคอกนั้นปฏิบัติการเสริมทัพสมคอนเซปต์ฤดูกาลใหม่ Never say Never อย่าบอกว่าเป็นไปไม่ได้หลังสัญญาคว้าตัวธิติพันธ์พ่วงจันทร์กองกลางทีมชาติไทยจากสโมสร บี จี ปทุมมาร่วมทีมเป็นที่เรียบร้อยซึ่งเจ้าตัวนั้นยอมรับนะฮะสุดตื่นเต้นกับความท้าทายครั้งใหม่และก็พร้อมเป็นส่วนหนึ่งในโปรเจกต์ของเขาของโค้ชแบนกับการพาทีมแข้งเทพคว้าแชมป์ให้จงได้โดยการที่ทางเจ้านิวธิติพันธ์พ่วงจันทร์ได้สัมภาษณ์ถึงการย้ายทีมในครั้งนี้มาว่ารู้สึกดีใจและก็ตื่นเต้นเป็นอย่างมากครับกับความท้าทายครั้งใหม่ในอาชีพการค้าแข้งของผม อย่างที่ทุกคนทราบกันดีว่าทรูแบงคอกเป็นทีมที่ใหญ่และยังไม่เคยคว้าแชมป์รายการใดๆเลย ฉะนั้นผมย้ายมาที่นี่ก็อยากจะมีส่วนในการพาสโมสรประสบความสำเร็จครับ อย่างแรกเลยนะ ผมคงต้องซึมซับและก็ปรับตัวเข้ากับทีมให้จงได้ เพราะทีมมีระบบการเล่นที่ดีอยู่แล้ว และมีนักเตะที่อยู่ด้วยกันมานาน ผมต้องการให้ตัวเองนั้นปรับตัวเข้าหากับทีมได้ ไม่ใช่ทีมปรับตัวเข้าหาผม ฉะนั้นหลังจากนี้ต้องทำงานอย่างหนักเพื่อจะให้ตนเองนั้นมีความพร้อมที่สุดสำหรับฤดูกาลใหม่ที่จะมาถึงนี้ โดยฐิติพันธ์นั้นเคยร่วมงานกับทางโค้ชแบนทัศตะวันศรีปานมาแล้ว สมัยที่อยู่กับทาง เอส ซี จี เมืองทองในปี สองพันสิบหก แม้จะเป็นระยะเวลาไม่นาน แต่เขาก็ประทับใจกับแนวทางการทำทีมของกุนซือวัย สิบเก้า ปีรายนี้ นั่นจึงเป็นสาเหตุที่ทำให้เขานั้นตัดสินใจได้ไม่ยากกับการย้ายมายังแข้งเทพทรูแบงคอก โดยพี่แบนคนนี้เป็นโค้ชที่มีรูปแบบแท็กติกสมัยใหม่นะฮะ ทำให้นักเตะนั้นมีความกระหายที่จะเรียนรู้และก็พัฒนาตนเองอยู่เสมอ ผมเคยร่วมงานกับพี่แบนตอนที่อยู่กับทาง เอส ซี จี เมืองทอง ในช่วงเวลาสั้นๆนะ ก่อนที่จะย้ายไปที่สิงห์เชียงราย ก็รู้สึกดีใจครับ ที่ได้กลับมาทำงานด้วยกันกันอีกครั้ง แน่นอนว่าก็เป็นหนึ่งในสาเหตุสำคัญที่ทำให้ผมตัดสินใจในครั้งนี้เพิ่มเติมด้วย โดยการย้ายข้ามฟากจากทาง บี จี ปทุม มาสู่ทีมร่วมเมืองอย่างทางทรูแบงคอกในครั้งนี้เป็นรูปแบบการยืมตัวจนถึงสิ้นสุดปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะฮะ จากนั้นเจ้าตัวได้จดประกาศเซ็นสัญญาต่อเนื่องกับทีมแข้งเทพไปอีก สาม ปีครึ่ง จนถึงสิ้นสุดฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ นี้ สำหรับทางเจ้านิวนั้นเริ่มต้นเส้นทางการค้าแข้งกับทาง เอส ซี จี เมืองทองมาตั้งแต่ปี สองพันสิบ ก่อนจะถูกสิงห์เชียงรายคว้าตัวไปร่วมทัพในช่วงกลางฤดูกาล สองพันสิบหก โดยเจ้าตัวนั้นอยู่ในชุดที่พาทีมกวางซงมหาภัยคว้าชัยเหนือทรูแบงคอกในศึก เอฟ เอ คัพปี สองพันสิบเจ็ด รอบชิงชนะเลิศร่วมกันกับทางเอเวอร์ตันกอนคาเวส และก็วันเดอร์บรุย สองนักเตะแข้งเทพในชุดปัจจุบันนี้ ในฤดูกาล สองพันสิบแปด เนี่ย บี จี ปทุมเซ็นสัญญาคว้าตัวห้องเครื่องทีมชาติไทยรายนี้ไปร่วมทีม จากนั้นจึงได้ปล่อยให้เขาเดินตามความฝันในการไปค้าแข้งที่ประเทศญี่ปุ่นกับทางโออิตะโทริตะในสโมสรเจลีกหนึ่งในรูปแบบการยืมตัวระยะเวลาหนึ่งฤดูกาลในปี สองพันสิบเก้า ก่อนจะกลับมาพาทัพเดอะแรบบิทนั้นคว้าแชมป์ไทยลีกเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ในฤดูกาลที่ผ่านมา ขณะผลงานในทีมชาติของทางฐิติพันธ์คนนี้สร้างชื่อจากการลงเล่นให้กับทีมชาติไทยชุดอายุไม่เกิน สิบเก้า ปีที่คว้าแชมป์ฟุตบอลชิงแชมป์เอเชียรุ่นอายุไม่เกิน สิบเก้า ปีรอบคัดเลือกที่ประเทศไทยเป็นเจ้าภาพจนได้รับฉายามาว่า Class of สองพันสิบเอ็ด จากการแจ้งเกิดพร้อมๆกันของเหล่าดาวรุ่งเทพหลายคนในยุคนั้นก่อนจะต่อยอดไปสู่การเล่นให้กับทางทีมชาติในชุดอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปีด้วยผลงานการคว้าเหรียญทองซีเกมในปี สองพันสิบสาม และ สองพันสิบห้า และก้าวสู่ทีมชาติไทยชุดใหญ่อย่างเต็มตัวโดยการเป็นแข้งหลักในทีมชุดที่คว้าแชมป์ศึกฟุตบอลชิงถ้วยพระราชทานคิงส์คัพครั้งที่ สี่สิบห้า ในปี สองพันสิบเจ็ด ต่อเนื่องมาจนถึงชุดล่าสุดที่ลงเล่นในศึกฟุตบอลโลกปี สองพันยี่ สิบสอง รอบคัดเลือกโซนเอเชียที่ประเทศสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์เมื่อช่วงเดือนมิถุนายนที่ผ่านมานั่นเองครับมานะผมนี่นะฮะก็เป็นการพูดถึงธิติพันธ์พ่วงจันทร์คนนี้ที่ได้กล่าวเปิดใจและก็ตอนนี้ก็ซบทรูแบงคอกเป็นที่เรียบร้อย และนี่ก็เป็นทันข่าวภาคค่ำกีฬาฟุตบอลไทย by National Style ประจำวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยใช้ผู้ว่าครั่งฟุตบอลไทยครับ